การปลูกต้นไม้เป็นอีกหนึ่งวิธีในการจัดการกับปัญหาภาวะโลกร้อนได้ เพราะต้นไม้สามารถดูดกลับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกที่มีปริมาณสูงสุด เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน หลายหน่วยงานตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก จึงเกิดโครงการปลูกป่าต่างๆ ซึ่งการปลูกต้นไม้หนึ่งต้น สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เฉลี่ย 9-15 กิโลกรัม CO2 ต่อปี และยังช่วยผลิตออกซิเจนได้เพียงพอสำหรับ 2 คนต่อปี นอกจากนี้ยังช่วยฟื้นฟูป่าที่เคยถูกทำลาย และเพิ่มพื้นที่สีเขียวกลับคืนให้กับประเทศ รวมถึงส่งผลต่อความตื่นตัว ตระหนักในความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ และการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ยิ่งเราปลูกต้นไม้ได้มากเท่าไหร่ วิกฤตโลกร้อนก็จะบรรเทาลงได้มากขึ้นเท่านั้น PTT Net Zero เพื่อโลกที่ยั่งยืน